สวัสดีค่ะ ช่องปูเป้พารวยมาแล้วนะคะ วันนี้เป้ก็มีเลขมาแบ่งปันเหมือนเดิมนะคะ คำเตือน คลิปนี้เป็นแค่แนวทาง ไม่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันทุกรูปแบบนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เป้ด้วยนะคะ เมื่อวานนี้วันที่ 12 สิงหา 64 ค่ะ แนวทางฮานอยสายวิ่งสายรูด ก็ขอแสดงความยินดีกับ FC ที่ถูกหวยด้วยนะคะ หวยเราเข้า VIP ตามเป้าเหมือนเดิมนะคะเนาะ เหมือนเดิมเข้าตามเป้าเนาะ ก็ขอแสดงความยินดีกับ FC ที่ถูกหวยด้วยนะคะ เอามาลุ้นกัน เราเข้า 2 วันติดแล้วเนาะ เราเข้า 2 วันติดแล้ว มาลุ้นกันวันนี้นะคะ วันนี้วันที่ 13 สิงหา 64 แนวทางฮานอย สายวิ่งสายรูดคือ 4 นะคะ แถวบน ให้ซื้อแค่ VIP เอ้ย ไม่ใช่ พูดผิด พิเศษกับปกตินะคะ 16 61 11 กับ 16 โอ้ย <laughs> 16 กับ 61 ให้เล่นพิเศษอย่างเดียวนะคะ ถ้ามันมามันก็จะมาล่างนะคะ เป้เลยไม่ให้ 3 ตัวเนาะ วันนี้พิเศษกับปกติเป้เน้น 4884 นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ 11 กับ 16 เล่นแค่ VIP นะคะ ถ้ามาน่าจะมาล่างนะ ดูตามสถิตินะคะเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ปังๆ รับเงินทุกคนนะคะ ถ้าไม่เป็นการรบกวนเป้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ จะไม่พลาดคลิปเนาะ วันนี้มาช้าพอดีแม่ไปฉีดวัคซีนนะคะ ไม่มีใครเอาหลานเนาะ ก็เลยมาช้า แต่กลัว FC รอก็เลย แม่มาก็เลยรีบมาทำให้เลยนะคะ ณ ตอนนี้บ้านเป้ฝนตกนะคะ <laughs> ก็ตอนเย็นก็ขอให้ทุกคนโชคดีปังๆ นะคะ วันนี้ขอให้สามตัวแตก เฮงๆ รวยๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ